MusicInsight สามแบรนด์ Guitar กับการลองผิดลองถูก แบรนด์ Guitar หลักๆของโลก แทบทุกแบรนด์ย่อมมีเรื่องราวและประวัติของตัวเองอย่างน้อย ยี่สิบถึงสามสิบ ปีขึ้น การเดินทางค้นคว้า ทดลอง การหาวัตถุดิบเพื่อให้ได้เอกลักษณ์ ย่อมมีทั้งการลองถูกและลองผิดเป็นธรรมดา อันที่จริงคำว่าลองผิดเราอาจจะใช้คำนี้ได้ไม่เต็มปากมากนัก เพราะมันอาจจะมีเรื่องของความนิยมในช่วงนั้น วิถีการเปลี่ยนแปลงของดนตรี ที่ทำให้บางแบรนด์จำเป็นต้องยอมเปลี่ยนสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ หรือบางครั้งก็อาจจะมีแนวคิดในการลองตลาด ให้ฉีกกว่าแบบเดิมที่ทำอยู่ ซึ่งมันอาจจะลงตัวหรือไม่ลงตัวบ้าง แต่อย่างน้อยการทดลองเหล่านั้นก็สร้างความยั่งยืนและมูลค่าของแบรนด์ ให้เป็นที่พูดถึงในทุกวันนี้ เราสามารถเรียนรู้ประวัติศาสตร์ วิถีแห่งดนตรี โดยมองผ่าน Guitar เหล่านี้ แบรนด์ชั้นนำของโลก ต่างเคยมีแนวคิดในการผลิต Guitar ที่ต่างออกไปจากเดิม สามแบรนด์ดังอย่าง Fender Gibson Ibanez ทั้งสามแบรนด์กับการเดินทางมาอย่างน้อยในครึ่งชีวิตของคน ย่อมต้องมีการดีไซน์ Guitar ที่ต่างจากที่เราคุ้นเคยกันอยู่บ้าง เอาละเรามาดูกันว่าการลองผิดลองถูกของทั้งสามแบรนด์จะเป็นอย่างไรบ้าง เริ่มที่ Fender กันก่อน การออกแบบที่ลงตัวทั้งทรง Stratocaster Telecaster ทรงออฟเซตต่างๆ อย่าง Jazzmaster หรือ Jaguar จริงๆ แล้วดูไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่ก็มีบางครั้งที่ Fender ต้องปรับทรงไปเป็นสไตล์อื่นบ้างในช่วงเวลาที่ผ่านมา ยกตัวอย่างเช่น Fender Montego เป็น Guitar ที่ผลิตในช่วงปี หนึ่งเก้าหกสอง โดยความที่ Leo Fender อยากขยายตลาดไปใน Guitar แบบอื่นบ้าง หลังจากปฏิวัติวงการ solid Guitar เขาอยากทำได้อีกครั้งกับพวก Guitar ที่เป็นสไตล์อะคูสติกและ archtop Guitar เขาจึงได้ว่าจ้างโรเจอร์ โรสไมเซลให้ทำการผลิต Guitar ในสไตล์นี้ เพื่อเจาะตลาด high-end แต่ก็ไม่ได้อย่างที่หวัง Fender Montego จึงผลิตได้ไม่นานนัก แต่อย่างไรก็ดีโรเจอร์ โรสไมเซลก็มีส่วนช่วยในการผลิตซีรีส์ Telecaster Thinline และ Coronado ในเวลาต่อมา Fender Swinger เป็นอีกรุ่นของ Fender ที่อายุไม่ยืนยาวนัก มันถูกผลิตออกมาในปี หนึ่งเก้าหกเก้า ฝีมือการออกแบบของ Virgilio Babe Simoni เช่นเดียวกันเขานำ Guitar Fender Music Master ที่เป็น Guitar แบบ short scale มารวมร่างกับ V-Bass นำปิกอัพไปไว้ใน pickguard พร้อม headstock หัวลูกศร ที่ต่างจาก Fender ทั่วไป มันถูกผลิตออกมาอยู่ราวๆ สามร้อยถึงหกร้อย ตัวเท่านั้น โดยความที่มันอาจจะดูแปลกเกินไป จึงทำให้ Fender Swinger ไม่เคยถูกบรรจุในสมุดแคตตาล็อกของ Fender จนเวลาล่วงเลยมาถึงปี สองพันสิบเก้า Fender Swinger จึงถูกนำมา reissue ใหม่อีกครั้ง Fender Katana ในยุค แปดสิบ Fender ก็ต้องเจอกับกระแสการเปลี่ยนแปลงรูปแบบ Guitar และจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมีการออกแบบรูปทรงใหม่ๆ จึงได้ออกมาเป็น Fender Katana ที่มี headstock แบบ arrow แหลมๆ เป็นเหมือนหัวลูกศร พร้อมทั้งปิกอัพแบบ humbucker และ bridge แบบ locking tremolo แม้มันอาจจะไม่ใช่ Guitar ที่ดูแย่อะไร แต่ Fender กับ shape แบบนี้ headstock แบบนี้ แรงต้านเลยเยอะกว่า และมันไม่ได้เป็นตามเป้าอย่างที่แบรนด์หวังไว้ จึงเป็นอันต้องปิดฉากไปอีกซีรีส์ ก่อนจะถูกเริ่มกลับมาทำใหม่ในรูปแบบ Guitar สะสม Fender Esprit Guitar เจ้าปัญหาของ Fender ถูกผลิตออกมาในช่วงปี หนึ่งเก้าแปดสาม และเลิกผลิตไปในช่วงปี สองพันสอง เป็น Fender รุ่นที่หลายคนจะคุ้นกับ signature ของ Robben Ford และสำหรับคนไทยอาจจะคุ้นๆรุ่นนี้ กับพี่แมวจิรศักดิ์ปานพุ่ม ด้วยศักยภาพก็น่าจะเป็น Fender อีกรุ่นที่ขายดี แต่มันมีปัญหาคาบเกี่ยวกับหลายแบรนด์มาก เช่นสไตล์ของมันที่ไปคล้ายกับ Gibson โดยที่มีนักวิจารณ์บอกว่าเป็น Gibson ที่ทำโดย Fender แถมในช่วงที่ผลิต รุ่นนี้ถูกผลิตที่ญี่ปุ่น โดยโฮชิโนะกักกิ ที่ผลิต Guitar Ibanez ทำให้ Fender ก็กลัวข้อมูลรั่วไหลเหมือนกัน ประกอบกับยอดขายที่ไม่ดีอย่างที่คิดไว้ แต่ก็ต้องถือว่าเป็น Guitar รุ่นที่หายาก สวยงาม และยังมีอีกหลายคนอยากจะได้มาครอบครองอยู่ มาถึง Gibson กันบ้าง เช่นเดียวกับ Fender ในฐานะ Guitar ต้นแบบ Gibson เองก็ค่อนข้างที่มีทรงที่ลงตัวมากมาย ในแบบที่หลายๆคนชอบ ไล่มาตั้งแต่ Les Paul เอส จี Flying V Firebird แต่ก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันในยุค แปดสิบ ที่ทำให้ Gibson ประสบปัญหากับการออกแบบ จนสุดท้าย Gibson ก็มาเน้นทรงดั้งเดิม หาฮาร์ดแวร์ใหม่ๆมาใส่แทน ซึ่งช่วงเวลานั้นทำให้เราได้เห็น Gibson แบบพิสดารอยู่เยอะทีเดียว ยกตัวอย่างเช่น Gibson Professional Gibson Recording เป็น Guitar ที่ถูกทำขึ้นมาในช่วงปี หนึ่งเก้าหกเก้า ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า เริ่มแรกจะเป็นลายของ Gibson Professional ก่อน ก่อนที่จะพัฒนามาเป็น Gibson Recording แต่สิ่งที่ดูแปลกไปก็คือปิกอัพแบบ Low Impedance กับปุ่มปรับมากมาย Output ที่ปรับได้ทั้งแบบ High and Low ปุ่ม In and Out Phase Selector กับ Toggle Switch อีก สอง ตัว ซึ่งก็เรียกได้ว่ามีอะไรให้ปรับเยอะกว่าปกติมากทีเดียว เป็น Guitar อีกรุ่นที่แม้แต่ตัว Les Paul เองก็ผลักดัน ถึงขนาดที่เขาเอาไว้ใช้เล่นเอง แต่มันอาจจะดูปรับยากเกินไปสักนิด ก็เลยไม่เป็นที่นิยมมากนัก Gibson Corvus หนึ่งใน Guitar ที่มีอายุสั้นที่สุด มันถูกผลิตในปี หนึ่งเก้าแปดสอง ถึง หนึ่งเก้าแปดสี่ เท่านั้น โดยความที่รูปทรงแตกต่างจาก Gibson ปกติมากจนเกินไป และดูไม่ค่อยลงตัว แม้จะมีออกมาถึง สาม แบบด้วยกัน แต่ด้วยความไม่ลงตัวหลายอย่าง จึงไม่เป็นที่นิยมเล่นมากนัก ในบ้านเราก็มีศิลปินที่เคยใช้รุ่นนี้อยู่บ้าง เช่นน้าแอดคาราบาว ที่เคยใช้อยู่ช่วงสั้นๆ Gibson Theodore ที่มาจากร่างสเก็ตภาพคร่าวๆของเท็ดแมคคาที่ อดีตประธานของ Gibson ที่ได้ลองออกแบบทรงนี้ไว้ เป็นเวลา หกสิบห้า ปี จน Gibson เอาไอเดียนี้มาปัดฝุ่นอีกครั้ง กลายเป็น Gibson Theodore ที่ทรงก็ดูสะดุดตาอยู่ไม่น้อย ถ้าหากเลสพอลไม่ได้ร่วมงานกับ Gibson แบรนด์ Guitar ที่เรารู้จักแบรนด์นี้ อาจจะเป็นทรงนี้เป็นที่นิยมก็ได้ Gibson เอ็ม ทรี การปฏิวัติความเป็น Gibson สุดขีด เป็น Gibson ที่ออกแบบมาเพื่อชาวร็อกชาวเมทัล ในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง Guitar Gibson รุ่นนี้ถูกผลิตออกมาด้วยรูปทรงแบบ modern Guitar เต็มตัว ทั้งปิกอัพแบบ hum sing hum คันโยกแบบ locking tremolo body ที่มี cutaway โฉบเฉี่ยว ถ้าไม่มีแบรนด์ Gibson ติดไว้ อาจจะกลายเป็น Guitar รุ่นที่ฮอตฮิตกว่านี้ก็ได้ Gibson Spirit ทู เอ็กซ์ พี แอล ตัวนี้เป็นซีรีส์ที่ผลิตในปี หนึ่งเก้าแปดสอง ถึง หนึ่งเก้าแปดหก การพัฒนาจากรุ่น Spirit เริ่มจาก Les Paul Junior Double Cutaway โดยเริ่มแรกเป็น Headstock แบบ Gibson Les Paul ปกติ แต่พอมาในรุ่น Spirit ทู เอ็กซ์ พี แอล จะเป็น Headstock แบบ Explorer เพิ่มความดุดันและความโมเดิร์นมากขึ้น พร้อมทั้งปิกอัพแบบ Sing Sing Hum และ Locking Tremolo ถ้าหากสังเกตให้ดีจะเห็นว่า Gibson ในช่วง แปดสิบถึงเก้าสิบ เป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ Gibson ค่อนข้างมีปัญหาจุกจิกกับการออกแบบทรง Guitar มากพอสมควร มาถึง Ibanez กันบ้าง Ibanez พวกเขาตั้งหลักได้ในช่วงยุค แปดสิบ แต่ในช่วงยุคแรกของแบรนด์ก็อย่างที่เราทราบกันดี กว่าจะหารูปแบบของตัวเองเจอก็เหนื่อยพอดู พวกเขาโดนปรามาสไว้เยอะ ดังนั้น Guitar ของ Ibanez ที่ทรงอาจจะไม่คุ้นตาพวกเรา ก็จะเริ่มที่ช่วงก่อนยุค แปดสิบ นั่นเอง เริ่มจากรุ่นแรก Ibanez Performer สารตั้งต้นของ Ibanez ซึ่งดูจากทรงแล้วก็คงไม่ต้องเดากันว่าคล้ายกับแบรนด์ไหน ตัวซีรีส์ Performer ก็มีอยู่หลายรุ่นด้วยกัน แต่ทั้งรูปทรง รูปลักษณ์ ก็ออกทางสไตล์ Les Paul ซะเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งมันถูกผลิตในช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ถึง หนึ่งเก้าแปดสอง และรุ่นนี้ก็ถือว่ามีอิทธิพลมาถึงรุ่น เอ เอ็กซ์ และ เอ อาร์ Series ในปัจจุบัน Ibanez Roadstar ทู ซีรีส์ Roadstar เป็น Ibanez ที่เริ่มต้นในช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า กับชื่อของซีรีส์อย่าง Roadster ก่อนจะกลายเป็น Blazer โดยคอนเซปต์ของรุ่นนี้ก็คือ Guitar แบบ Super Strat จนกระทั่งมาลงตัวกับ Roadstar ซึ่งในช่วงยุค แปดสิบ มือ Guitar อย่างสตีฟ ลูเคเทอร์ก็ใช้งานอยู่ด้วย Roadstar ทำให้ชื่อเสียงของ Ibanez ถูกพูดถึงมากขึ้น จนกระทั่งเป็น Guitar ที่เป็นรากฐานของ Ibanez จาก Roadstar ทู Series ก็เริ่มพัฒนารูปทรงต่างๆ ทั้ง Headstock Body Hardware จนลงตัวและเปลี่ยนชื่อจาก Roadstar กลายเป็น อาร์ จี Series ในช่วงยุค เก้าสิบ อย่างเป็นทางการ ซึ่งคำว่า อาร์ จี ก็ย่อมาจาก Roadstar Guitar นั่นเอง Ibanez X-Star Ibanez รุ่นนี้ แม้จะมีระยะเวลาไม่นาน แต่ก็มีความน่าสนใจอยู่ไม่น้อย มันถูกเริ่มผลิตในช่วงปี หนึ่งเก้าแปดห้าถึงหนึ่งเก้าแปดหก มีอายุแค่เพียงปีเดียว ด้วยรูปทรงที่ได้แรงบันดาลใจจากสไตล์ของ Ibanez Destroyer แต่ทำรูปทรง body ให้ดูเฉี่ยวกว่าเดิม พร้อม headstock แบบหัวแหลม แต่ในปี หนึ่งเก้าแปดหก ซีรีส์ X-Star ก็ได้ทำ Guitar แบบ Headless ในซีรีส์ เอ เอ็กซ์ เจ็ดสิบห้า จากแรงบันดาลใจจาก Steinberger และเป็นครั้งแรกที่ Ibanez ทำ Guitar ทรงหัวตัด จนมาถึง Ibanez Q Series Ibanez Q Series คือ Guitar ในยุคปัจจุบันของ Ibanez ที่กลับมาทำ Guitar สไตล์หัวตัดอีกครั้ง แต่มารอบนี้จริงจังกว่าเดิม ด้วยฮาร์ดแวร์ที่จัดเต็มขึ้น มี Guitar รุ่นนี้ที่เป็นแบบ signature ของอิชิกะนิโตะ นี่เป็น Guitar ที่น่าสนใจมากของ Ibanez และเป็นที่ถกเถียงกันภายในของแบรนด์ เพราะความที่ headstock ที่เป็นเอกลักษณ์หายไป ซึ่งเป็นความเสี่ยงของภาพจำต่อแบรนด์มากพอดูทีเดียว การเดินทางกันยาวนานย่อมมีการลองผิดลองถูกเป็นธรรมดา แต่จากประสบการณ์ที่ผ่านมา ก็ทำให้ทั้งสามแบรนด์ยังคงยืนหยัดอยู่แถวหน้าของวงการ Guitar ได้จนถึงทุกวันนี้